ครับผม ฮัลโหลดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ มันเดย์ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนลูก สวัสดีปีใหม่นะครับผมทุกคน มันเดย์อ้วนมาก ไม่อ้วนครับ แต่แค่มันนอนอยู่ใน position ที่อ้วน ถ้าลุกขึ้นแล้วเนี่ยมันจะปราดเปรียวว่องไวมาก พริ้วไหวอย่างแท้จริง ใช่ไหมลูก ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โตไวมากใช่ครับนี่ฉีดฮอร์โมนฉีดสารเร่ง <laughs> แต่งตัวใหญ่เลย แต่งตัวใหญ่เลย บันเดย์มีคนชมหนูว่าหล่อมากนะลูก หล่อแล้ว หล่อแล้วลูก หล่อแล้ว เขาบอกว่าแมวถ้ามันยังไม่ถึง1 ปีมันก็ยังจัดเป็น kitten อยู่ kitten ปะ หนูเป็น kitten ปะ หรือว่าหนูเป็นแมวแล้วหรือว่าหนูเป็น kitten อยู่ เอาให้หมด อย่าให้มีเหลือ น้องอายุกี่เดือนแล้วคะ กี่เดือนแล้ววะสนน่าจะประมาณ
5 เดือนแล้ว6 เดือน
5 จะ 6 เดือนแล้ว ใช่ปะ อันแหน่ อันแหน่อันแหน่อันแหน่อืมอืมอืม อะไรเอา เอาไง มันเดย์มีคนอยากจกพุงหนูอะฮะ ยอมเปล่า ยอมให้เขาจกพุงเปล่า ครึ่งขวบแล้ว สงสัยพ่อต้องมีแมวงอกไม่ไหวแล้ว นอนปะ เริ่มเหนื่อยใจแล้วมึงจะมาไลฟ์อะไรตอนนี้ว่ากูจะนอน นั่นนี่เหมือนรู้ นี่อยากจุ๊บมันเดย์ มีคนอยากจุ๊บหนูด้วยลูก แววตาหล่อมากเลยลูก มันเดย์อ้อนไหมคะ ใช้คำว่าอ้อนได้ไหมอ่ะไม่รู้ดิแต่เป็นแมวที่ชอบให้อุ้มนะ เราก็ติดอุ้มด้วยเพราะว่าใครไปใครมาก็อุ้มตลอด อย่านินทานะพ่อผมฟังออก ใช่ปะฟังออกเหรอ ฟังออกเหรอ ฟังออกเหรอรู้ว่าพูดอะไร รู้แล้วว่าพูดอะไร รู้แล้ว รู้แล้วว่าพูดอะไร รู้แล้วว่าพูดอะไร มันเดตะปบไหมไม่เลยครับไม่เคยตะปบเลย เล่นกันมากกว่าอ่ะอ่านเม้นไปลูกอ่านคอมเมนต์ไป แมวเซเลบมองกล้องตลอด <laughs> อ่านเม้นไปลูก เจอเม้นน่ารักน่ารักก็เอาหางดีดใส่นั่นแหละ ไปแล้วมาดูคอมเมนต์ดิ ให้มันจริงจังหน่อย ไปละสวัสดีปีใหม่ครับเดี๋ยวหนูไปนอนก่อนนะครับ บาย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  บายบายปะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ